สวัสดีครับวันนี้มาดูทุเรียนสามปีครับทำใบรอบแรกครับนี่ กำลังสวยครับจะว่าจะทดลองเอาลูกปีนี้ดูครับอายุสามปี ต้นสูงประมาณสี่เมตรมั้งห้าเมตรเนี่ยผมตัดยอดอยู่ครับตัดยอด ดู ปลูกข้างรั้วบ้านครับ ทุเรียนข้างรั้ว กิ่งโอเคครับเดี๋ยวทำลูก ต้นหนึ่งปลูกพร้อมกัน แต่ต้นนี้จะ แต่ใบสวยครับเนี่ย ใบกำลังเพสลาดเริ่มแก่แล้วครับ ฉีดยาฉีดอะไรฉีดยารักษาใบไปแล้วรอบนึงนี่ เดี๋ยวจะทดลองทำลูกดูปีนี้สองต้นนี้ ใบรอบสองกำลังเริ่มมาครับกำลังเป็น หางปลาทูครับนี่